สวัสดีค่ะมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งบุญบั้งไฟราศีค่ะ ตอนนี้เขากำลังขี่เข้าเมืองราศีนะคะกำลังเดินทางเข้าในตัวอำเภอราษีไศลจ้า นี่เด้อค่ะ บรรยากาศนะคะ ตอนนี้เวลาบ่ายโมงค่ะ พาพี่น้องชมมื้อนี้มื้อจูดบั้งไฟนะคะ มื้อจุดบั้งไฟค่ะ บรรยากาศนะคะ บรรยากาศให้ดูบรรยากาศในถนนก่อนนะคะ บุญบั้งไฟหลายหม่องอยู่เด้ค่ะมื้อนี้ มีอยู่ไสแหน่ล่ะอยู่ขอวังยโส อยู่อีหยังแหน่หลายอยู่ค่ะมีบั้งไฟหลายหม่อง หลายหม่องหลายบ่อน แต่สิให้เบิ่งราศีบ้านเกิดเจ้าของนี่ล่ะค่ะ เราก็จะ เดินทางไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวถึงฐานจุดถึง สะพานมูลก็จะมีป้ายมีฐานบั้งไฟนะคะ อันนี้พี่น้องชมบรรยากาศก่อนจะถึงราศีค่ะ รถก็หลายอยู่เด้ค่ะ รถเขาสิไปเบิ่งอยู่ราศีใช่ไหมเขาสิไปเบิ่งอยู่ทางอื่นอันนี้ก็บ่ฮู้นะคะ <laughs> อ่า อีกประมาณ หนึ่งกิโลก็จะเข้าราศีนะคะ ถึงสะพานมูลราษีไศลนะคะ
เด็กเดี๋ยวนะดูเลยนะ
หนึ่งกิโลนะคะหนึ่งกิโลราษีไศลจ้า มองไปข้างหน้าก็จะเห็นแล้วนะคะ เมืองราษีไศล หนึ่งกิโลค่ะ เออแซงกันเข้าไปแซงกันเข้าไปจ้า ทางแคบๆ เราจะเดินทางไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวถึงฐาน จะหันกล่องพี่น้องเบิงนะคะ อันข้างหน้าคือสะพานมูลนะคะ สะพานราษีไศล ขายบั้งไฟหน่อยพร้อมเลยค่ะพี่น้องเอ้ย
มาฮอดแล้วนะครับ นี่คือฐานบั้งไฟนะครับ คนที่เขาจะเลี้ยวลงไปนี่ละ คือฐานบั้งไฟแสน
ทางลงนะคะทางลง
ของราษีไศลนะครับ ทางลงนะครับเด้อ ทางลงคุณละรถจอดคุณเอเล่อยู่คุณละ เห็นบ่เนาะเนาะ ขับรถอยู่มันก็เลยบ่ค่อยได้อัน
เจ้าออก
นี้ปานใด
นอกเขตเลยได้นั่น
งานใหญ่ครับงานใหญ่ครับ
ไฟประดับด้วยค่ะ
งานสร้างครับ แต่บ่แม่นงานสร้างเลยงานสร้างสุรินทร์บ่แม่นเลยงานบุญบั้งไฟครับคันเอ่อรถกระจกลงนี่ดังตึบตับตึบตับเลยล่ะ เข้าไปในอำเภอพิชิตบ่
ไม่มีหม่องจอดเด้อ
ตำรวจสิมาบ่แม่นจอดว่างคราวหนึ่ง
ถึงแล้วนะคะ นี่คือสะพานมูลนะคะ สะพานมูลราศีสไล ข้างหน้าคือฐานจุดเด้อค่ะ ข้างล่างคือเป็นน้ำมูลนะคะ อันนี้คือถนนค่ะ ถนนสะพานมูลนะคะ นี่แหละค่ะ บรรยากาศเด้อค่ะ พี่น้อง โอ้ว้าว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 แต่ก่อนคนสิยืนเบิ่งทางสะพานนี่หลายๆเด้ค่ะซุมื้อนี้ มองนี้มองนั่งเบิ่งเด้อค่ะนั่งเบิ่งเมื่อคืนเพิ่นจุดพลุหมองนี้ล่ะค่ะ แต่ว่าบ่ได้มาเบิ่งนะคะ เลยบ่ได้ไล่ให้พี่น้องเบิ่ง ฐานบั้งไฟจ้า มีหมอลำซิ่งนำบ่นอ อันนี้คือน้ำมูลนะคะ น้ำมูล